200,000 ฉันอยากกินโอริโอลายมิลฉันไม่ได้อยากกินมาม่า
ฉันรู้ว่าบ้านเธอน่ะรวยอยากซื้ออะไรก็ซื้อ
เงินมันก็เงินของฉัน ฉันจะซื้ออะไรก็ได้โอริโอลายมิล200,000ที่ฉันอยากได้ หาไหมฉันหรือยัง
ขออนุญาตหยิบของสักครู่นะครับคุณเยลลี่ ได้แล้วครับคุณเยลลี่
โห สวยมาก สวยมากจริงนี่สิ ของสะสมหายากชิ้นโบแดงของฉัน
ต้องขอเรียนกับคุณเยลลี่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Edition เลยนะครับโอกาสหาเจอนี่หนึ่งในล้านเลยครับผม เหมาะสมกับคุณเยลลี่มากๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตเห็นนะครับลายโอริโอนี้พิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2018 สลักชื่อมิวเป็นภาษาอังกฤษข้างบนด้วยนะครับจะเห็นได้ว่ามิวทำท่าปกป้องช่วยให้คุณเยลลี่แคล้วคลาดจากทุกสรรพสิ่งได้เลยนะครับ ตอนนี้ราคาเลยพุ่งไปที่ 200,000 กันเลย
200,000 ขนมคุกกี้อะไรเนี่ยซื้อขายกัน200,000บ้าบอมากเวอร์วังไปปะเนี่ย
อุ้ยแกไม่เวอร์นะดูนี่ดิที่ต่างประเทศน่ะเขาซื้อกันเป็นหลักแสนเลยอะรับซื้อกันจริงๆ
ราคา200,000ค่อยเหมาะสมกับที่เป็นของหายากหนึ่งในล้านหน่อย
แน่นอนอยู่แล้วครับคุณเยลลี่ ของหายากแบบนี้ต้องเหมาะกับคุณเท่านั้นครับ
นี่เงิน200,000ของนาย
ขอบคุณมากครับคุณเยลลี่ครับ ถ้าคุณเยลลี่อยากได้อะไรเนี่ยบอกผมได้ตลอดเลยนะครับเรียกผมคนเดียวเท่านั้นนะครับคุณเยลลี่
ได้เลยถ้าฉันอยากได้อะไรฉันจะบอกนายแล้วกัน วันนี้พอแค่นี้ก่อน
รับทราบครับคุณเยลลี่ขอตัวก่อนนะครับ
ซื้อเข้าไปได้ยังไงขนม200,000โง่หรือเปล่า
แก พูดเบาๆดิเดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
ฉันว่าไม่ทันละ
อุ้ย
เมื่อกี้ว่าไงนะ ไกลโง่
ใครพูด ไม่มีใครพูด
ฉันก็ไม่ได้พูด หูแว่วเปล่าคะ
แกเปลี่ยนร้านเถอะ บรรยากาศไม่ค่อยดี เจอกันอีกแล้วนะยายคุกกี้200,000
คริสโตเฟอร์โคลัมบัสเขาถึงบอกว่าโลกมันกลมยังไงล่ะ
ฉลาดมากว่าแต่ยายคุกกี้นี่หน้าตาคุ้นๆนะ ยายเยลลี่ยายเยลลี่ใช่ไหม ฉันเมย์ไงเมย์อะ
ชื่ออะไรนะ ไม่เห็นจะคุ้นหน้าเลย
ชื่อเมย์หรือเรียกง่ายๆว่าเพื่อนไม่คบนอกคอกแกะดำอินดี้ขี้เหงา
พอเจ็บตั้งแต่เพื่อนไม่คบแล้วปะยี่อยู่นั่นแหละเพื่อนกันจริงปะเนี่ย
อ๋อ ฉันจำได้ละ เมย์ที่เรียนเก่งที่สุดในห้อง จนเพื่อนไม่คบ
พอ เอาแค่เรียนเก่งก็พอละ
ตอนนั้นที่แกบอกว่า ฉันโง่ เอาเงินไปซื้อขนมราคา200,000ทำไมเหรอจ๊ะ เธออิจฉาฉันเหรอ
เปล่าใครอิจฉา นี่ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะฉันเนี่ยเบื่อมากเลยไอ้พวกชอบอวดรวยไอ้พวกเศรษฐีใหม่เพิ่งจะมารวยเนี่ยอยากซื้ออะไรก็ซื้อน่าเบื่อมากทำไม จะบอกคนอื่นว่าตัวเองมีเงินว่างั้น
เงินมันก็เงินของฉัน ฉันจะซื้ออะไรก็ได้ มันไปเดือดร้อนอะไรเธอหรอ
ฉันรู้ว่าบ้านเธอน่ะรวยอยากซื้ออะไรก็ซื้อแต่ฉันจะบอกอะไรให้เธอฟังนะ ฉันจะบอกเธอในฐานะเพื่อนที่เรียนเก่งที่สุดว่าไอ้เงินตั้ง200,000ที่เธอไปซื้อขนมเนี่ยเก็บเงินไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าปะ
บ้า วันนี้เมย์เอาเรื่อง
ฉันไม่ได้อยากได้อย่างอื่น ฉันอยากกิน โอริโอไลมิลเธอบอกว่าเงิน200,000สำหรับเธอ เธอจะเอาไปซื้ออะไรนะ มาม่า 4,000 ห่อ ฉันขอบอกเธออีกทีนะ ฉันอยากกินโอริโอไลมิล ฉันไม่ได้อยากกินมาม่า อีกอย่าง รสนิยมของคนเรา มันไม่เหมือนกัน
มาบเขาให้ โดนส่วนเข้าแล้วแม่ถ้าเป็นฉันนะฉันไม่ยอมแน่ๆเลยอะ
พอ ฉันรู้นะว่ารสนิยมของเราไม่เหมือนกัน แต่กินคำตั้ง200,000เนี่ย มันเกินไปปะ
พูดได้ดีมากเลยเพื่อน
คนเรานี่มันยังไงกันนะ ชอบเอารสนิยมส่วนตัวของตัวเอง มาตัดสินรสนิยมของคนอื่น ไม่มีใครเขาชอบไม่เข้ามายุ่งกับรสนิยมส่วนตัวของตัวเองหรอกนะ
โดนอีกแล้วเมย์ ครั้งนี้นับ8ถ้าขืนแกโดนอีกนะมีหวังน็อกเอาแง่
ฉันก็ไม่ได้ตัดสินหรอกนะ ก็แค่ เป็นห่วงเพื่อนที่ชอบใช้เงินเกินตัว มีพ่อแม่รวยก็แบบนี้แหละ ใช้เงินไม่ค่อยคิด หมดก็ขอ หมดก็ขอ
อ่ะ ฉันให้ เธออยากกินไม่ใช่หรอ
ฮะ ให้ฉันเหรอ ฉันไม่กินหรอก อันต้อง200,000กินไม่ลง
แน่ใจ
ไม่กินหรอก ใครจะไปอยากกิน
โอ้ยเมย์แกโง่ปะเนี่ยคำละต้อง200,000เลยนะ ชาติเนี้ยไม่รู้จะมีโอกาสได้กินอีกหรือเปล่า
ถ้าเธอไม่กิน งั้นฉันกินนะ อร่อยมาก
เห็นไหมแกไม่กินน่ะน่าเสียดาย
200,000ใครมันจะไปกินลงวะ
ไม่ต้องเสียดายไปหรอกนะ ก็แค่คำละ200,000เอง ฉันมีเป็นถุงเลย เอาปะ
ฮะ มีเป็นถุงเลยเหรอ โห หมดไปกี่ล้านวะเนี่ย
นั่นน่ะดิ แบบเนี้ยเขาไม่ได้เรียกว่ารวยธรรมดาแล้วเขาเรียกว่า อภิมหาเศรษฐีนีปะเนี่ย
พอ
นั่นมันบทฉัน
เอาจริงนะฉันอยากให้พวกเธอทั้งสองคนเข้าใจว่าทำไมฉันต้องอวดรวย แต่ฉันก็รวยจริงๆนั่นแหละ ที่ฉันทำแบบนั้นได้ ไม่ใช่แค่ฉันรวยอย่างเดียวนะ ฉันก็ต้องเก่งจริงด้วยเหมือนกัน ที่พวกเธอเห็น ฉันก็ต้องสร้างคอนเทนต์เพื่อสร้างตัวตน เพราะมันคืองานของฉันยิ่งฉันแสดงให้เห็นว่าฉันรวย เก่งประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่คนที่ร่วมทำงานกับฉัน เขาก็จะยิ่งมั่นใจในตัวฉันมากขึ้นเนี่ยเขาเรียกว่าคลิปเกาะกระแสเพราะฉันทำตามกระแสคนจะได้รู้จักฉันไง ครีเอเตอร์อะรู้จักปะ
อ๋อ
อ๋อ
นี่แกจะพูดตามฉันทำไมเนี่ย
ก็ฉันเพื่อนแก
ที่เห็นฉันไปทุกร้านทุกร้านอ่ะ ฉันก็ไปถ่ายงานทั้งนั้นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้ว ไอ้ที่แกทำอยู่นี่คือแกถ่ายคอนเทนต์โอริโอ200,000อะไรนั่นน่ะ แต่จริงๆแล้วแกไม่ได้ซื้อใช่ไหม200,000อะ
ใช่ ฉันถ่ายงานทั้งนั้นแหละ มา ไหนๆก็ไหนๆละ ขออัดสักที
อะไร อะไร แกทำอะไรฉัน
ฉันหมายถึงอัดคลิป ให้ฉันหน่อย มา
เอาแล้วนะ 3 2 1
เวลาที่เราเกลียดคนอวดรวย ตอนนั้นเราจนมาก ไปทำงานก็ไม่ได้เงิน แต่พอเราเปลี่ยนความคิดเป็นชื่นชม และยินดีกับสิ่งที่เขาประสบความสำเร็จ มันกลับกลายเป็นว่า เรามีชีวิตที่ดีขึ้น มีเงินเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเรายินดีกับเขา เห็นเขาเป็นแรงบันดาลใจของเรา เราก็จะยิ่งทำตัวดีขึ้น และเมื่อไหร่ ที่เราไม่เกลียดคนรวย เราก็จะเป็นคนรวยได้เหมือนกัน คุณไม่สามารถเป็นในสิ่งที่คุณเกลียดได้หรอกนะคะ